เช้านี้เกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะขับมาด้วยความเร็วก่อนพุ่งชนขอบทางพลิกคว่ำจนเกิดไฟลุกท่วม ผู้ขับขี่และผู้โดยสารพยายามหนีเอาตัวรอดออกจากรถ แต่สุดท้ายไม่รอดถูกไฟคลอกเสียชีวิตคาที่ ด้านพยานเล่านาทีระทึก ได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นขึ้น2 ครั้ง ก่อนเปลวไฟจะลุกลามอย่างรวดเร็ว นี่คือภาพวินาทีที่กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะรถยนต์กระบะคันหนึ่ง วิ่งมาด้วยความเร็วก่อนจะเสียหลักพุ่งชนขอบทางคอนกรีตเข้าอย่างแรง วิ่งมาด้วยความเร็วก่อนจะเสียหลักพุ่งชนขอบทางคอนกรีตเข้าอย่างแรง จนรถพลิกคว่ำตะแคงไถลพื้นถนน แรงกระแทกทำให้เกิดแรงระเบิดดังขึ้นถึง2 ครั้ง โดยอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นเวลา 6:30 น.ของวันที่ 2 กรกฎาคมเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางโพงพางพร้อมด้วยรถดับเพลิงจากสถานีดับเพลิงถนนจันทร์ทีมแพทย์โรงพยาบาลจุฬาและอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูเร่งเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุบนถนนพระราม 3 มุ่งหน้าแยกสาธุประดิษฐ์แขวงบางโพงพางเขตยานนาวากรุงเทพมหานครที่เกิดเหตุก่อนถึงวัดปริวาสราชสงครามเป็นถนน4 เลนในช่องขวาสุดช่องทางพิเศษ BRT พบรถกระบะโตโยต้าวีโก้สภาพรถพลิกคว่ำตะแคงซ้ายมีแสงเพลิงลุกไหม้รุนแรงทั้งคันเจ้าหน้าที่จึงเร่งฉีดน้ำเพื่อทำการดับไฟใช้เวลาประมาณ 15 นาทีเพลิงจึงสงบลงเบื้องต้นพบผู้เสียชีวิต2 รายเป็นชายอายุ 25-30 ปี สภาพศพนอนถูกไฟคลอกไหม้เกรียมอยู่ใกล้รถกระบะคันดังกล่าวสอบถามพนักงานกวาดถนนเล่าว่าระหว่างกวาดพื้นอยู่บนสะพานลอยเห็นรถกระบะขับมาด้วยความเร็วก่อนจะชนกับขอบเกาะกลางช่อง BRT เสียหลักพลิกคว่ำเปลวไฟลุกท่วมส่วนผู้ชายในรถ2 คนออกมาไม่ทันแม้จะพยายามทุบกระจกออกมาแต่ก็ไม่ทันเพราะมีเสียงระเบิดดังขึ้นถึง2 ครั้งจึงทำให้เสียชีวิตคาที่
วิ่งมาแล้วทีเนี้ยเสียหลักตรงช่อง BRT พอเสียหลักตรงช่อง BRT ปุ๊บก็มาปุ๊บก็พลิกคว่ำตรงนี้เลยพอพลิกคว่ำเสร็จก็คนยังไม่ทันได้ออกจากรถนะคะเพราะว่ามันไฟมันลุกเลยไฟลุกท่วมเลยพอไฟลุกท่วมเสร็จคนมันก็เลยออกจากรถไม่ได้ก็เลยกลายเป็นศพอย่างที่เห็นนะคะสองศพตรงนั้นค่ะได้
อืม ตอนนั้นพี่อยู่ตรงช่วงไหนครับ
อยู่ตรงกวาดอยู่ตรงสะพานลอยเนี่ยเลย
อ๋อพี่กวาดถนนสะพานลอย
ใช่ใช่กวาดถนนอยู่ตรงสะพานลอย
อืม แล้วเหตุเกิดตอนช่วงประมาณกี่โมงอะพี่
ประมาณ6:30ได้ค่ะ
อืม 6:30 แล้วตอนที่พี่เห็นที่แรกมันเป็นยังไงไฟลุกท่วมไหมหรือยังไง
ประมาณ 6 ก็ไฟลุกท่วมเลยก็คือรถเสียหลักมาก่อนเพราะว่ารถขับมาในช่อง BRT แล้วก็รถเสียหลักมาชนในแท่งไอ้เนี่ยค่ะแท่งตรงเกาะกลางอะจ้ะชนปุ๊บแล้วทีนี้ก็พลิกคว่ำพอพลิกคว่ำเสร็จแล้วรถก็เลย
อืม
ไฟลุกเลยก็คือคนอยู่ในรถยังไม่ทันได้ออกจากรถนะจ๊ะเพราะว่าออกไม่ทันเพราะว่าพอรถพลิกคว่ำปุ๊บก็
อืม
จะออกไม่ทันก็เลยคนตะลุกระจกออกมาเสร็จแล้วก็เลยเนี่ยกลายอย่างเป็นศพอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ แล้วไฟก็ลุกท่วมทั้งคันแล้วรถก็
อืม
แก๊สก็ระเบิด2 ครั้งอะค่ะแก๊สระเบิด2 ครั้งเพราะรถมันติดแก๊สระเบิด2
อืม
ครั้งแล้วไฟลุกท่วมใหญ่มากเลยค่ะ แต่แถวนี้ไม่มีรถพวกรถเมล์รถอะไรจอดอยู่ตรงแถวหน้าโรงเรียนจวหมดแต่แถวนี้ไม่มีรถเลยค่ะก็เลยไม่ได้รับ ผลกระทบถึงคันอื่น
ขณะที่ประชาชนบริเวณดังกล่าวยอมรับว่าเกาะกั้นช่อง BRT เตี้ยไปอยากแก้ไขให้สูงกว่านี้เพราะจุดนี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งโดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนเพราะส่วนใหญ่ขับรถมาด้วยความเร็วประกอบกับแสงสว่างไม่เพียงพออยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ไขก่อนจะเกิดความสูญเสียอีกซ้ำซาก
ช่วง6 โมงประมาณ6 โมงกว่าๆเนี่ย เขามันแม่เขาเรียงของอยู่ข้างล่างเตรียมตัวจะเปิดร้านแล้วมันได้ยินเสียงครูดกรืดปุ้ม
อ๋อ ครับ
มันก็ระเบิด
ครับ
เสียงมันระเบิดเลยควันเราก็เลยวิ่งเข้าไปปลุกที่บ้านบอกว่าให้ลงมาไฟมันไหม้พอมันไหม้เสร็จปุ๊บมันก็เลยแบบว่า อุ้ยไฟมันแรงเราก็คิดว่าเป็นรถแก๊สหรือเปล่า
อ๋อครับ
ก็เตรียมเรียกแล้วก็โทรแจ้ง191โทรแจ้งดับเพลิงโทรทุก ครึ่งชั่วโมงไม่มีใครมาดับเพลิง
อ๋อ
คือดับเพลิงเนี่ยไม่มีเลยมีแต่มูลนิธิที่มาใช้ปั๊มน้ำกับรถที่เหมือนรถน้ำต้นไม้ของกทมมาช่วย
อ๋อ
ไม่อย่างนั้นครึ่งชั่วมันมอดจะมอดแล้วค่ะกว่าจะมาช่วยได้มันก็เลยทำให้ว่า
ครับ
ไฟมันลามแล้วมันน่ากลัว
ครับ
เพราะมันเราอยู่ใกล้บ้านประตูเราร้อนมากเราก็เลยบอกว่า อยากให้แบบว่าถ้าเรียกแล้วมาเร็วหน่อยเพราะว่าอย่างนี้
อืม
ถนนในเมืองนะคะคือกทมนะในกรุงเทพทำไมถึงแบบว่า รถดับเพลิงมาช้า เหตุมันอยู่แค่นี้เองเรียกเราไม่แบบไม่
อ๋อ
standby
ครับ
อาศัยมูลนิธิเร็วแล้วมีบ่อน้ำตรงกลางเนี่ยในการช่วยดับเพลิง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาก็คือเนี่ย อีเลนไอ้บล็อก BRT เนี่ย
อืม
มันเตี้ยไปถ้าสูงอ่ะคนก็จะไม่ขับชน
อ๋อ
อุบัติเหตุแถวนี้มีบ่อยไม่เชื่อไปถามประวัติ BRT ว่าเขาเคลมประกันกี่ครั้งแล้ว พอรถมันชนฉลับขึ้นมาอย่างนี้มั่งอย่างนี้มั่ง
อ๋อ อืม
ต้นไม้ที่หายไปอ่ะที่ปลูกต้นเล็กๆที่สังเกตต้นอื่นมันใหญ่ไอ้ต้นไหนที่เล็กอ่ะคือมันโดนชนแล้วมันหายไป
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่ารถกระบะคันดังกล่าวขับขี่มาด้วยความเร็วก่อนเสียหลักพลิกคว่ำจนเกิดเพลิงไหม้ทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารที่มาด้วยกันเสียชีวิตทั้งสองรายโดยในที่เกิดเหตุไม่พบว่ามีรถยนต์คู่กรณีแต่อย่างใดหลังจากนี้จะทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณดังกล่าวไว้เป็นหลักฐานพร้อมตรวจสอบหมายเลขทะเบียนและผู้ครอบครองรถกระบะคันดังกล่าวเพื่อทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครก่อนแจ้งให้ทางญาติเพื่อรับศพต่อไปทีมข่าวไทยนิวเอเชียรายงาน